เอา มันเป็นหยังบาดนี่ โต้ง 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 มึงหัวขวัญหยัง
ข้อยไห้แม่เยัย
เอา ไห้
เออ
มิด มิดสิ อย่าไห้ มิดจัดนะโต้ง ตอนนี้โตนเนาะ โต้ง ให้กูถามมึงออกจากใจจริงแน่ มึงก็ตอบกูซื่อๆ เด้อ
ถามหยัง
มึงเป็นหยังคือหนีจากคณะเดือนเพ็ญมา
เพิ่นไล่ข่อยหนีแม่เยัย
หา
เพิ่นไล่หนี
ไล่หนี
เออ
โอ้ย หนีเสียมาพ้อแขเนาะ เนาะ
เอาคือวางซั่น
เอามาอยู่คณะนี้เพิ่นก็ไล่มึงหนีอีกแล้ว
เอาคือว่าดีคักแท้หัวหน้าคณะเนี่ย
มันสิดีตายห่า มันยังมันเป็นกระทั่งกระดอกกระเดีย
เป็นจังได
ระหว่างลูกกับแม่ แม่ยายแตนกับบอยนี่ ร่วมกันแล้วน้ำใจเพิ่นปานทะเลพุ้นใด
กว้างติเยัย
เข้ม นี่ล่ะ มักกูหลายเด้นี่ กูไปไสกะบ่ได้ กูเว้านำผู้ใดกะบ่ได้ ฮอดมื้อวันศีลวันพระ กอดกูจูบกูสวนปากสวนลิ้นกู หามึงเอ้ย จนว่าแข้วกูโลนเหมิด กูละน้อยใจ จ่งไว้ให้กูรักอันแข้วเล่มเดียว ว่ารักกะโหนดปากเด้อนี่พะนะ แต่กี้ว่าสารไปไสกะเอากูไปนำ กูว่าปวดขากะอุ้มกูเด้ คู่มื้อนี่นะ เพิ่นมีผู้สาวใหม่
ผู้ใด
มีแอนอรดีมาอยู่นี่ กูกะทำมาเป็นหมาหัวเน่าโอโลด ตะลิโตนกูจังไหน คันบอกกูเว้าซ้ำนี่น้ำตากูกะสิออก กูอยากหยังกะหามาให้กูกิน เออ มื้อนี้อีห่ามึง
เป็นหยัง
เพิ่นลาบหมูแหม
ลาบหมู
มึงได้กินบ่
หมูไปใส่
เฮ้ย หมูกิโลหนึ่ง บักพริก 6 กิโล น้ำสามถุง น้ำสามคุแหม เอามาเทใส่กัน มึงว่าแม่นป่นหมูหรือป่นหยังเอา แกแม่นมึงบุญหลายเนาะ มาอยู่นี่มึงได้กินป่นหมู กูกินของเผ็ดบ่ได้ เฮ้ย มึงกินบักเผ็ด บักพริกบ่ได้ติ กูก็เลยว่าจ้า บาดนี้จังใดจังไปซื้อหัวไก่มาต้มพะโล้ให้กูกิน
เป็นจังไดบัด
ต้มกะต้มบ่สุกเนาะ กูไปเปิดฝาหม้อออก ไก่ หัวไก่ตาเหลียกใส่กูพะโล้เพเล่อยู่แหม
อีมึง
พวกแม่นหยังบักบอย ฮ้องแกกๆ ใส่กูเด้อ ขึ้นหน้าขึ้นตาเนาะกูมื่น เดี๋ยวกูบล็อกเฟซมึงได้
เว้าโพดเว้าโพพะโลพะงานครับเนาะ ผู้ใดสิไปหาหัวไก่มาต้มพะโล
เอ้า คันบ่แม่นกูสิเว้าติ เจ้าของบ่ไปหา ให้แม่ครัวไปหามาแล้ว
ข่อยบอกเขาเจาะเอาตามันออกอยู่ เขาบ่เอาออก มันบ่แม่นความผิดข่อยเด้
นั่นแล้ว ยำบ่สันหลุยปุดหลุยปุด บ่ถืกแข้วจักเทื่อ
เจ้าจะเว้าความนั่นความนี่เด้อ เจ้าจะเว้าความนั่น ข่อยไล่เจ้าหนีก็ได้เด้
โอ้ย ฉันหนีแล้วจ้ะ ฉันไปอยู่คณะนั่นคณะนี้ บ่มีผู้ใดรับฉันจักคณะเลย ป้าไปอยู่คณะหนูพาน พ่อใหญ่หนูว่า โอ้ย ขี้คร้านต้มข้าวให้กินว่าซั่น
เอาว่าเจ้าเป็นเด็กน้อยติ
ว่าบ่มีแข้วยำนี่แล้ว
คักหลาย เบิ่งนี่เว้าให้เฮาว่าซั่น เว้าพื้นตาเหลียกตาส้น เบิ่งเสื้อเบิ่งผ้า คันข่อยบ่หาให้เจ้าใส่ คันข่อยบ่เอเอาเจ้า ผู้ใดสิแต่งเอาเจ้า
หากะซ่าง ไปเอาชุดห้อยอยู่กกโพธิ์มาให้กูใส่
ยามเจ้าเจ็บเจ้าไข้ ไผพาไปหาหมอ ไผพาไปหาหมอ คันบ่แม่นบักนี่
โชเฟอร์ โชเฟอร์
ข่อยตัวเป็นผู้พาขับรถไปหาหมอ
กะซ่างเถาะ ค่าหมอเพิ่นเอา 500 เจ้าของเป็นบ้าสิให้ 1,000 โอ้โลด โอ้ แอบบ่ดีให้
แม่นหยัง
กวนตีน
เบิ่ง
ฮะ บอย บอย หนีจากคณะนี้ซะไป บริหารงานบ่เป็น หนีไปอยู่ ยามเมืองเว้นว่าสาร เจ้าของไปหาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอยู่พุ้น ปล่อยให้ลูกน้องยืมเงินดอกกัน ซื้อตำบักหุ่งกิน ไป ไป หนีคณะนี้ไป
ข่อยบ่อยู่คณะนี้ ไผสิเป็นหัวหน้า
นี่ดิ เป็นบ้าติ ตาแตกกว่าเพื่อนสิ นี่ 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 บอสบึงอย่า
บอสบึงปะนะ ไปมาหมดแล้ว มาไปนำกันกับข่อย
มา
ไปนำกันกับข่อย
สิบ่ผิดกันอีกติ
ผิดกันนะก็จังว่ากันใหม่
เออ แม่น
ตอนนี้บ่ทันได้ผิด
เสด็จพี่เพคะ คนบ่ดีออกไปแล้ว วังเฮาก็เฮืองหู